อยากรู้ไหมครับว่า Peak Design Travel Tripod มันใหญ่แค่ไหน สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่องเจ้า Peak Design Travel Tripod กันนะครับ Unboxing นะครับ Carbon Fiber นะครับ หนัก 1.29 กิโลกรัมนะครับ ก็ความสูงกลางสูงสุดนะครับ 153 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ ในกล่องนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ กล่องกระดาษนะครับแพ็คมาอย่างดีนะครับ เจ้า Peak Design ตัวนี้นะครับ ออกแบบถึง 4 ปีนะครับ ระยะเวลาที่ใช้ในการออกแบบ แล้วก็ ตอนแรกเขาก็ระดมทุนนะครับ ช่วงที่ระดมทุนเขาก็ มีเงื่อนไขพิเศษสำหรับผู้ที่ จองก่อนนะครับ ก็ราคาถูกกว่ามากๆเลย แต่ผมไม่ได้จอง ก็แพ็กเกจ เมื่อเราแกะพลาสติกออกนะครับ มันก็จะเป็น กล่องกระดาษนะครับ Peak Design กล่องกระดาษมีสเปคบอก ข้างบนนี้นะครับ ก็จะมี บาร์โค้ดให้ขูดไหนวะ ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้จะมีบาร์โค้ดให้ขูดนะครับ อย่าทิ้งนะครับ มาดูกันนะครับ เรามาแกะตรงนี้กัน ก็เป็นกระดาษยืดนะครับ กล่องกระดาษ ข้างใน ในกล่อง ไม่มีอะไรแล้วครับ โลโก้ Peak Design นะครับ นี่ โลโก้ Peak Design ซิลิก้าเจล ตรงนี้มีที่จับนะครับ กล่อง ถุงผ้านะครับอย่างดีซิปคุณภาพดีเหมือนจะกันน้ำได้นะครับ เรามาเปิดดูข้างในถุงผ้ากัน อ๋อเป็นนี้ครับ เจ้า Peak Design Travel Tripod จะ พอดีนะครับ จะแน่นไปนิดหนึ่งหนึ่งออกมา ครับ ข้างในถุงผ้ามีอะไรไหม มีอุปกรณ์อยู่ตรงนี้นะครับ ซ่อนอยู่ นี่ จะเป็น ตรงนี้นะครับ จะมี ที่เก็บอุปกรณ์ในการถอดขานะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้ในกระเป๋า นี่ครับเจ้านี้จะอยู่ ตรงนี้นะครับ ซ่อนอยู่ในกระเป๋าในถุง เราสามารถ แยกชิ้นส่วนของขาได้นะครับ มาดูตรงที่ Travel Tripod ครับ ก็คือนี่ นะครับ มีอะไรบ้างก็คือ นะครับ มี3ขา มีแกนกลางนะครับ Central Column แล้วก็มี ป้ายมา ป้ายกับคู่มือนะครับ ป้ายกับคู่มือ แล้วก็ตรงนี้ มีอลันเวนหรือเปล่าครับ มีอุปกรณ์ในการที่ เวลาเราจะเขาให้ ไอตัว plate นะครับ ไว้ต่อกับ กล้องถ่ายรูป ตัวเนี้ยจะไม่เหมือนกับ Quick Release Plate ของ Manfrotto นะครับ ตัวเนี้ยที่เราของ Manfrotto อ่ะมันจะใหญ่แล้วก็มีที่บิด เราก็จะใส่กับกล้องได้ง่าย แต่ตัวเนี้ยเราต้องใช้ประแจเนี่ยครับไขเข้าไป ซึ่ง Peak Design เขาก็ให้อุปกรณ์นี้มาอยู่แล้ว มัน แอบอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ชอบใจเราก็ ถอดออกได้นะครับ ตรงนี้ ดีมากเลยนะครับ ล็อกมันจะลงล็อกพอดีปึ๊ก หรือว่าถ้าเราอยากจะถอดเราก็แกะออกเนี่ยครับ ดีมากๆ แกะออกเก็บไว้ ถ้าเราห่วงว่ามันตกหาย ก็ คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ นี่เปิด ก็ล็อกมัน ดูคุณภาพสูงมากนะครับ แล้วก็ตัวคาร์บอนไฟเบอร์เองก็ดูแข็งแรง หัวบอลไม่ใช่นะครับ หัว ดีไซน์พิเศษนะครับของ Peak Design ตอนที่มาในกล่องก็ มีเท่านี้นะครับ อยากรู้ไหมครับว่า Peak Design Travel Tripod มันใหญ่แค่ไหน ครับ อันนี้คือ ขาตั้ง Manfrotto ที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็ 190X Pro B นะครับ ซื้อมาตั้งแต่ปี 2010 ละ ตอนนี้ก็ใช้มา 10 กว่าปีละ ก็ยังทนอยู่นะครับ แต่อยากให้ดูขนาดครับ เห็นไหมครับ ขนาด ต่างกันมากครับ เนี่ยครับ รวมกับหัวบอลด้วยนะครับ อยู่ทางข้างนะครับ ก็ใหญ่มากครับ น้ำหนักอาจจะไม่ต่างกันมากแต่ตัว Peak Design เนี่ย compact มากนะครับ อันนี้กระป๋องเป๊ปซี่นะครับ ขนาด 325 ml นะครับ ก็ นะครับ ใหญ่กว่ากระป๋องเป๊ปซี่หน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าเป็น ขาตั้งที่ถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการพกพานะครับ พกใส่เป้ได้ง่ายเลย ก็วันนี้เราลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปทดลองใช้แล้ว ได้ความว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะครับ วันนี้ลาเท่านี้ครับ สวัสดีครับ